เอาดิวันเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่บ้านลุงพลเหมือนเดิมเด้อ อยู่หน้าตะเคียนเจ้าแม่โสระพีครับผม
ยันมาได้เลย จะไปบ้าแพงหมูนะมาไหลสด
ดูองค์พญานาคด้วยครับเด้อ
บ่แม่นปู่ยศสุวรรณ
ปู่ยศสุวรรณนาคราชบ่
นาคา
นาคา
ครับ
โอ้โอ้นี่ครับ ซื้อเพิ่นครับผม ซื้อปูเด้อปู่ยศสุวรรณนาคา จังใดกับเจ็ดเก้าคือเอาล่ะครับ
โอ้ย
เจ็ดเก้าเด้อครับงวดนี้เด้อเจ็ดเก้ากับหกสี่สองครับ วันสบายสบายวันนี้วันหยุดลอตเตอรี่มีแผงเดียวนะครับ มีแผงเดียวลอตเตอรี่ มีแผงลุงมนคนเดียวครับผม
เจ้าอย่าฝันนั้นนะเอ๋ทุกวัน
ว่านะจ๊ะ
กลับไปเช้าไหม
เพิ่นโอ้เป็นไปแบบนี้
ปู่ยศสุวรรณกราบขอเลขได้ครับ
เดี๋ยวผมก็ติดตามเจ้าเด้อ สอน